สมมติกันว่าเป็นวันครอบครัว ที่ นะพวกเราเกิดขึ้นได้ก็ต้องมี อาศัยบิดามารดา นะมีตัวเราขึ้นมามีพี่มีน้อง นะเป็นครอบครัวหนึ่ง แล้วก็ขยายกันไป นะ กว้างขวางออกไปมากขึ้นมากขึ้นนี่แหละ ทำให้ประชาชนของเรานี่ แต่เดิมมันก็คงจะมาจากประเทศอินเดียนู่นแหละ นะศรัทธา ในพุทธศาสนานำพุทธศาสนาเข้ามาด้วย แล้วเมื่อไปอยู่แล้วในเมืองไทยนี่ก็ นะก็เป็นเมืองพุทธ นะสถาบันครอบครัวก็เป็นสถาบันหลัก พระพุทธเจ้าก็จึงตรัสเรื่อง การอยู่ร่วมกันตั้งแต่สถาบันครอบครัวนั่นแหละ เรามี บิดามารดาแล้วเราก็มีกตัญญูกตเวทิตา นะบุพการีชนนั้น บุคคลที่ ทำบุญกับผู้อื่นแล้วไม่หวังผลตอบแทน หาได้ยากในโลก นะ กตัญญูกตเวทิตา บุคคลที่รู้จักคุณของท่านที่ทำแล้ว นะตอบแทนคุณของท่าน เรียกว่าเป็นผู้มีกตัญญูนี่ หาได้ยากในโลกเหมือนกันเพราะว่า นะในโลกนี้ส่วนมากคนทำความดีกับคนอื่นก็มีความปรารถนาอยู่ นะหรือคนที่ได้รับความดีจากคนอื่นที่ทำแล้ว ก็ไม่คิดจะตอบแทนอันนี้มันมาก ในสังคม ยุคสมัยใหม่ ก็มากขึ้น วัฒนธรรมประเพณี นะ จึงสอดแทรกในเรื่องของธรรมะ นะไปพร้อมกันด้วย เมื่อเราได้ไปรดน้ำดำหัวผู้มีสูงอายุ นะผู้ที่มีคุณที่เราเคารพคารวะ ก็เป็นมงคลแก่ชีวิตของเราอย่างนี้ นะว่าเสวนาจะพารานังบัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคารวุตตมัง ไม่คบคนพาลคบบัณฑิตเคารพบูชา บุคคลที่ควรบูชา นั่นก็เป็นมงคลของชีวิตการอ่อนน้อมถ่อมตัวก็เป็นมงคลของชีวิต ของเรา เราก็เรียกว่าแสดงออก นะซึ่งความมีธรรมะในใจ นั่นเองมาถึงวันปีใหม่ นะของชาวไทยเนี่ย นะก็เรียกว่าเราก็ได้ทำตามประเพณี นะทำตามกันมาด้วยอาจจะไม่รู้ความหมาย เด็กๆก็ทำตามผู้ใหญ่มาก่อน คือเป็นการปลูกฝัง คุณธรรมมาไว้ จริยธรรมมาไว้ และเมื่อ นะมีสติปัญญาโตขึ้นมาก็ได้เรียนรู้ ว่านี้นั่นแหละเองเป็นการ ปฏิบัติธรรมะอยู่แล้วในตัว นะ มีการมีเมตตาต่อกันกรุณามุทิตาอุเบกขาต่อกัน แสดงออกซึ่งกตัญญูกตเวทิตาต่อบิดามารดาต่อญาติผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุ เราก็เคารพที่ว่าเกิดมาก่อน เคารพกันตามอาวุโสว่าเกิดมาก่อนในโลกนี้เนี่ย นะก็ได้เรียนรู้อะไรในโลกอาจจะมีอะไรที่ดีๆที่จะสอนเราได้เพราะว่าเกิดมาก่อน นะมาอาบน้ำร้อนมาก่อนทำนองนั้นแหละ นะ เมื่อเราได้แสดงออกเช่นนี้ ก็เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมไปในตัวด้วย ถ้าเราทำไปด้วยความมีสติปัญญา นะ แล้วก็ทำไปด้วย นะความรู้ ในใจของเราไม่ได้ทำไปด้วยความหลงไปในสุรา อย่างนี้อันตราย นะยิ่งเกิดมีปีใหม่หลายๆครั้งก็เมาหลายๆครั้ง อันนี้มันก็ทำบาปมากขึ้น ปีใหม่หลายๆครั้ง ทั้งตรุษจีน นะทั้งปีใหม่สากลปีใหม่ไทยเราก็ได้สร้างความดีหลายๆครั้ง ได้เจริญ สมาธิภาวนามากขึ้น อันนี้เราก็เป็น เรื่องของบุญของเรื่องของกุศล ที่จะเกิดที่จะมี นะขึ้นมาในใจ นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ถึงวัน ครอบครัวแล้ว นะเราก็มี บิดามารดาเราก็แสดงออกซึ่งความเคารพลูกของเราบุตรของเราเห็น ก็จะทำตามต่อไปสืบต่อไปเมื่อเรามาทำบุญลูกหลานเห็นก็จะได้สืบกันต่อไปอีก นะเกิดความสุขใจสบายใจที่เรียกว่าเป็นบุญ ขึ้นมาคือความสุขใจสบายใจนั่นเองอะ ใช่ไหมยิ้มแย้มแจ่มใส เบิกบาน อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยไป มีแต่ความร้อนก็ปล่อยไป ก็พยายามมีความดีกัน นะคนทุกวันนี้ก็เรียกว่ามันก็ยอมกันยากเหมือนกัน นะไม่ค่อยยอมกันนะเดือดร้อน นั่นเดือดร้อนไปในกระบวนการต่างๆถ้าเรามีการยอมกันได้ นะ ก็เรียกว่าเกิดความสงบ หรือเมื่อคนอื่นโกรธเราไม่โกรธตอบก็ทำประโยชน์ทั้งสองฝ่ายได้ ทั้งเราด้วยไม่โกรธไม่พยาบาท นะไม่ปองร้าย คนที่เขาโกรธอยู่แล้วเขาก็เลย ไม่ต้องผูกเวรกันต่อไปจบกันไปอีก นี่ก็เรียกว่า นะเอาชนะ นะข้าศึกที่เอาชนะได้ยากก็คือความโกรธ ในสงกรานต์ก็คือละความโกรธกันมาสรงน้ำกันให้ใจมันเย็น สบายทั้งกายภายนอกภายในสบายใจ ให้อภัยกัน นะ อย่างนี้เป็นต้นก็ ทำให้เรามีความสุข กายสุขใจขึ้นมาได้เพราะนักปฏิบัติ นะบางครั้งเราไปปฏิบัติเกิดความกลัวขึ้นมา คิดถึงองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขนพองสยองเกล้าจะหายไปนะพระองค์ตรัส เราก็พยายามละความกลัว ดูที่กลัวอะไร ของเราเกิดขึ้นมาน่ะนะ ก็กลัวตาย กลัวจะตาย นะเป็นหลัก หลวงปู่ชาถ้าไปต่อสู้กับความกลัวมาในป่าช้า เห็นไหมกลัวมากทีเดียวเอาบาปเป็นเพื่อน ถามว่ากลัวอะไรบอกกลัวตายอยู่ที่ไหนไม่ตายมีไหมไม่มี อยู่ที่ไหนก็ตายเหมือนกันตั้งแต่นั้นท่านก็ไม่กลัวอะไร เพราะว่ามันที่สุดก็แค่ตายนั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นพวกเรานี่นักปฏิบัติถ้าเกิดกลัวตายขึ้นมาภาวนาพุทโธไว้ นะไม่มีกรรมก็ไม่ตาย นะคนมีกรรมอยู่ในบ้านก็ยังตายอ่ะ เราสร้างความดีเราจะไปกลัวทำไม นะ พยายามแต่เราก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะ ไม่กลัวแต่ว่าไม่ประมาท ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นะเรามีของพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะท่านก็แผ่เมตตาให้เรามี นะแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ไม่เกินกรรมของเรา ไม่เกินกรรมของเรา จะอยู่ใกล้อยู่ไกลบารมีของท่านก็ส่งไปได้ แต่ไม่เกินกรรมของเรานั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเมื่อคิดฟุ้งซ่านอะไรไปก็อยู่ในปัจจุบันนะ พยายามคิดถึงชีวิตเนี่ยมันไม่แน่นอนเห็นไหมเนี่ย นะอย่างลูกศิษย์วัดของเราเห็นไหมเนี่ย นะบวชเมื่อปี2547ได้2 ปีเท่านั้นเองนะ ยังไม่ครบ2 ปีเลยนี่ โยมพ่อแม่ก็มาแล้ววันนี้ว่าเสียชีวิตไปแล้ว ด้วยอุบัติเหตุนะ รถชนที่สะพานอย่างเงี้ยเป็นต้น ชีวิตไม่แน่นอนจริงๆแล้ว นะเราก็อยากจะมีอายุยืนๆ เราก็ต้องระมัดระวังมีสติ นะโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ มันมีการเดินทางกันนี่แหละ ในการใช้รถใช้ลาใช้เรือใช้เครื่องบินนี่ก็ไม่แน่นอนอะไรเลย นะให้เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนว่าชีวิตเนี่ย ไม่แน่นอนนะเราจะอยู่ถึงกี่ปีก็ไม่รู้ อายุ80 ปีถ้าตามอายุไขเราเหลือกี่ปี แต่ถ้าเกิดตายก่อนอายุไขมันก็มีมาก เราก็ประมาทไม่ได้ เราจะคิดว่าเราไม่ตายเราจะตายอายุเท่าไหร่เราไม่แน่นะ สมัยพุทธกาลเด็กอายุแค่7 ขวบนะ แต่ว่าเธอพอดีได้ฟังธรรมพุทธเจ้านะ ได้เป็นพระโสดาบันบุคคล ก่อนหน้านั้นเธอก็ภาวนาชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนนี่แหละ พระพุทธเจ้าก็ถามเธอเหมือนกันว่าเธอมาจากไหน เธอจะไปไหน เธอก็บอกว่าเธอก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้พระเจ้าค่ะแหมประชาชนโมโหมาก เด็กอายุแค่7 ขวบนี่เล่นลิ้นกับพระพุทธเจ้าซะแล้ว ก็มาจากบ้านอยู่นะทำไมตอบว่าไม่รู้ล่ะ ถ้าจะไปไหน นะ ไปไหนก็รู้อยู่ว่าไปไหนเนี่ย นะ ตอบเล่นลิ้นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามที่ถามว่า เธอมาจากไหนเนี่ยทำไมเธอไม่รู้ล่ะ เธอก็บอกว่าเกิดมาจากไหนเนี่ยเธอไม่ทราบไอ้ปัจจุบันเนี่ยเธอทราบอยู่ ทุกๆคนก็ทราบอยู่แล้วแต่เธอตอบเป็นธรรมะว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากไหนเกิดมาเนี่ย จะไปไหนจะไปไหนอีก ก็ไม่ทราบมันก็ว่าตายแล้วจะไปไหน แล้วเธอทราบอยู่หรือ พระพุทธเจ้าก็ถามเธอไม่ทราบหรือ นางเด็กกุมารีน้อยก็บอกว่าทราบพระเจ้าค่ะอ้าว ทำไมตอบว่าทราบก็ทราบว่าจะต้องตาย นะทราบว่าจะต้องตาย พระเจ้าก็โลกนี้มันมืดผู้รู้แจ้งนะมีน้อยทีเดียวเลย นะที่จะรู้แจ้งในโลกนี้ ว่าโลกนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันน้อย นะกุมารีน้อยนี่พิจารณาแล้วอย่างลงในพระกระแสสัทธรรมพุทธเจ้า ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันบุคคลได้ นี่ก็ตัวอย่างหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล อีกตัวอย่างหนึ่งก็มี นะพ่อค้าซึ่งมี ไตรสรณคมถือศีลห้าถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะ เป็นนายคารวานเอาเกวียน500 เล่มไปค้าขาย ต่างเมืองมีกำไรมากมายคิดถึงการเดินทางเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ นะไม่ได้หยุดละ พระพุทธเจ้าก็สงสาร นะ เผยว่าชีวิตมันไม่แน่นอนมีภัยจะเกิดขึ้น นะ กับ ข้าบดีผู้นี้ พระอานนท์สงสารก็ได้ไปบอกว่าเธออย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ แค่นั้นเอง มานพนั้นก็รู้เลยว่า ปกติธรรมดาแล้ว ใช่ไหม มีปัญญานั่นเนี่ย ปกติธรรมดาแล้วพระคุณเจ้าว่าอานนท์นี่ไม่เคยพูดอย่างนี้ การที่ท่านมาพูดอย่างนี้จะต้องมีภัยอันตรายเกิดขึ้นแก่เราไปแน่ เพราะฉะนั้น เราควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ก็พยายามบริกรรมภาวนาปฏิบัติภาวนา ในที่สุดก็ได้พระโสดาบันบุคคล แต่ว่าชีวิต ของเธอก็ได้สิ้นไปเหมือนกัน นั่นไม่แน่นอน กุมารีน้อยนั้นก็ไป ที่โรงทอผ้าของบิดาบิดาตกใจ ปล่อยสายที่คันชักนั่นแหละเข้าหน้าผากเธอพอดีเลย นะเสียชีวิตพอดี นะพ่อก็เสียใจมากเลย แต่พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องเสียใจหรอกเพราะว่า นะลูกนี้ลูกของเธอได้เป็นพระโสดาบันบุคคลแล้ว บิดาของกุมารีพิจารณาธรรมะได้ มีคุณธรรมถึงพระสกทาคามีเลยทีเดียว เนี่ย ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาบารมีสร้างสมมาแล้ว นะสร้างสมอย่างพวกเรานี่แหละเรามาสร้างกันในชาตินี้นะสร้างกันมาแล้วก่อนหน้านี้แหละ นะสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้พยายามปฏิบัติพยายามภาวนาแล้วตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นะมีโอกาสก็สร้างความดี ซึ่งแล้วก็คงจะทำกันมามากละซื้อที่ดินถวายวัดสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างศาลาใส่บาตรทำบุญนี่ บุญไม่ได้ไปไหนจะอยู่ในใจของพวกเราจะติดตามไป นะบุญกุศลนี้ภายในปีใหม่ของชาวไทยเราก็เริ่ม ทำจิตใจให้เย็นตั้งแต่วันนี้ยิ่งเขาก็บอกว่า นะโหราศาสตร์บอกว่าโอ้ปีนี้มันจะมีอะไรมากมาย นะเรียกว่ามีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นมากๆเราก็จะต้องสร้างความดีมากๆในใจ นะสร้างทานไว้สร้างศีลไว้สร้างภาวนาไว้นะในใจของเราให้มากๆทีเดียวคิดถึงชีวิตของเราที่มันไม่แน่นอน เกิดมาตามระดับแม่ตายก่อนลูกแต่มันจริงๆแล้วลูกตายก่อนพ่อแม่ก็มี นะตายแต่ในท้องก็มีตายแต่ในครรภ์ก็มีเนี่ยเกิดมา7 วันไม่ถึงเดือนตายก็มี นะคนเราเนี่ย เรายังมีชีวิตยืนยาวปัจจุบันนี้ก็พิจารณา นะก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทว่าโอ้ชีวิตนี่มันไม่แน่นอนจริงๆเนาะ เป็นของยืมเข้ามายืมโลกเข้ามาเท่านั้นเองนะโลกนี้เนี่ย ใครๆก็อยู่ในโลกอยู่ในกรงของความเกิดความแก่ความเจ็บ ความตายเท่านั้นแหละนะจะเป็นอะไรจะมีอะไรก็มีไปเป็นไป ตามสมมติก็ในชีวิตหนึ่งอยู่แล้วแหละ หมดลมหายใจแล้วตายจากไปอีกแล้วหมดแล้ว นะท่องเที่ยวไปอีก ในวัฏสงสาร ได้รับสุขบ้างทุกข์บ้างให้คำว่าสุขก็คือทุกข์มันน้อยลงนั่นเอง นะพยายามสร้างความดีเอาไว้ในใจบุญกุศลจะให้เรานี้มีความสุขทั้งชาตินี้และก็ชาติข้างหน้า ดังที่ธรรมาก็บรรยายมาพอสมควรขอให้เจริญในธรรมทุกกันทุกๆท่านเถิด